ทิ้งความฝันของคนยากคนจนมากกว่า 2,000 คนที่จองเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ยังไม่มีหวังที่จะได้เข้าพักที่นี่
ก็จะเป็นคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาตินะคะ โดยองค์คณะเนี่ยไม่เชื่อที่จำเลยที่1ก็คือคุณวัฒนาจะไม่รู้เห็นเรื่องการเรียกรับเงิน
คดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาติหมายเลขดำศาลมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกนายวัฒนาเมืองสุขจำนวน 99 ปี
การตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบวันที่ 10 สิงหาคม แล้วมาลาออกวันที่ 11 สิงหาคม อาจจะมีข้อสังเกตว่าจะทำให้การตรวจสอบเรื่องนี้เดินหน้าไปได้ต่อหรือไม่นะครับ
ประเด็นที่คุณเนตร นาคสุขรองอัยการสูงสุดได้ยื่นหนังสือลาออกจากราชการนะครับในฝ้าของสำนักงานอัยการสูงสุดก็มีการตั้งคณะทำงานตรวจสอบความเห็นและคำสั่งไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยาของนายเนตร นาคสุขนะฮะ
มีผลในการเรียกสอบปากคำอะไรไหมครับถ้าลาออกไปตรงเนี้ยถ้าแบบ เรื่องการเรียกตัวเรียก
เรียกได้อยู่แล้วครับ
มีมติ9เสียงเห็นว่านายเนตรขาดความรอบคอบประมาทเลินเล่ออย่างค่อนข้างร้ายแรง
อันนี้เพจขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน นำมาลงเลยนะฮะลองไล่ดูเวลานะฮะ แก้สัมปทานเนี่ยพฤษภาคมปี 44 นี่คดีถึงที่สุดเพราะเป็นศาลชั้นฎีกาลงโทษจำคุก6 ปีแล้วให้ชำระเงิน 46,000 ล้าน
ประชาชนต้องรู้เท่าทัน ประชาชนต้องร่วมกันต่อต้านโกง ร่วมตรวจสอบกับ actai.co.